สวัสดีครับผมบ่าวนัทนะครับ วันนี้นะครับผมก็พาทุกคนมาเก็บกระบอกลั่นดักปลาไหลกันลาวนะ ก็เรียกว่านะครับผมได้เอามาดักไว้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะก็เดี๋ยวตอนเช้านี้นะครับผมก็จะมาเก็บกระบอกลั่นดักปลาไหลกันนะครับก็ช่วงนี้นะครับคนหยุดตอกไปแล้วนะ ก็แหลกช่วงคนตอกนะครับก็ดักปลาไหลได้เยอะเลยนะครับ แต่ว่าตอนนี้คนหยุดตอกแล้วนะครับก็ไม่รู้ว่าจะได้ปลาไหลไหมนะ ก็โอเคนะครับเราไปลุ้นกันนะครับว่าจะได้ปลาไหลไหมนะครับวันนี้ ก็โอเคนะครับไปเก็บกระบอกลั่นปลาไหลกันเลย มาดูลั่นกระบอกแหลกกันนะครับ ส่วนมากลั่นกระบอกแหลกไม่ค่อยได้ ได้ไหมกระบอกนี้ โอ้ได้ ปกติลั่นกระบอกแหลกไม่ค่อยได้นะครับ อันนี้ได้นะ ดินเด็กเดียวตุบตับตุบตับเลย <laughs> ก็ได้เลยนะครับลั่นกระบอกแหลก ตัวไม่ใหญ่นะ โอเคได้มาแล้วหนึ่งตัว มาต่อลั่นกระบอกตีสองกันเลย ไม่ได้นะครับ ได้ไหม ได้นะครับเห็นนางเลย เห็นเลยเห็นเลยเลย ก็ได้มาแล้วนะครับตัวตีสองนะ <laughs> ดูลั่นมา10กระบอกแล้วนะครับก็ได้มา2ตัวอยู่เลยนะ ไม่ค่อยได้นะครับวันนี้ ได้ไหม ได้นะครับ เห็นตัวเลย ก็ผมดักเอาไว้จ้องกระบอกนะครับตรงนี้อยู่กลางๆกัน ก็ได้มาหนึ่งตัวนะตรงนี้ มาดูกระบอกนี้นะครับว่าจะได้ไหม อยู่กลางๆกันเลยนะ จะได้ไหม เหมือนจะไม่ได้ ไม่ได้นะครับได้มาหนึ่งตัว ก็ผมได้ดูลั่นมา20กระบอกแล้วนะครับก็ได้ปลาไหลมา3ตัวอยู่เลยนะ นี่นะครับก็ได้ปลาไหลมา3ตัวอยู่เลยนะลั่น20กระบอกแล้วนะครับ ไม่ค่อยได้เลยวันนี้ ก็โอเคนะครับไปดูกันต่อนะ กระบอกลั่นดักปลาไหลผมยังไล่กระบอกเลยนะครับ ผมดักเอาไว้80กระบอกนะ โอเคครับมาดูกันต่อ ไม่ได้ ได้ไหม โอเคได้นะครับกระบอกนี้ ไม่เห็นไหมอะไรอันเห็นเนี่ยแวบๆ ตัวเล็กพี่นะ ตัวใหญ่ไม่ค่อยมีนะครับ <laughs> คนหยุดตกน้ำแห้งไปไวมากนะครับ ก็เลยดักปลาไหลในสวนปาล์มนะ ก็หาตีดักปลาไหลยากนะครับผมก็เลยมาดักในสวนปาล์มนะครับ ก็ในสวนปาล์มปลาไหลก็มีเหมือนกันนะครับแต่มีไม่เยอะนะส่วนมากมันจะอยู่ที่ลูกกูกลางหน้านะครับ แต่ว่าลูกกูกลางหน้าน้ำแห้งหมดแล้วนะ ก็ปล่อยน้ำเกี่ยวข้าวนะครับ แล้วคนก็หยุดตกแล้วนะ ก็มาดูกันต่อนะครับในสวนปาล์ม ก็ไม่รู้สวนปาล์มไกลนะ ก็บางส่วนก็ไม่ให้ข้าวมานะครับ บางส่วนก็ให้ดักนะบางส่วนก็ไม่ให้ดักนะครับ ก็คิดว่ามาลักปาล์มก็นะครับ ได้ไหมได้นะครับ ตัวเล็กตัวนี้ ได้ไหมได้ ตัวเล็ก ในสวนปาล์มมีแต่ตัวเล็กนะ ไม่มีตัวใหญ่เลยในสวนปาล์มนี่ เฮ้ย ได้ โอเคได้นะครับตัวใหญ่นะ ลันกระบอกเล็กนะครับ <laughs> ได้ตัวใหญ่ ปลาไม้ช่วยนะ โอเคนะได้นะครับ ก็มีหญ้าล็อกๆแบบนี้นะครับปลาได้อยู่แน่นอนนะตัวนี้ตัวใหญ่เลยนะครับ โอเค อ้างออกมาแล้วนะครับ <laughs> ได้เว้ยกระบอกนี้ ยอกมาแล้ว ตัวใหญ่นะครับมันออกไม่ได้นะ ถ้าตัวเล็กๆมันออกหมดนะครับ เพราะว่าลูกตายมันใหญ่นะ อันนี้ปลาไหลตัวใหญ่นะครับมันก็เลยออกไม่ได้นะ ถ้าตัวเล็กนี่ออกได้นะครับ งามไม่ค่อยออกเลย แต่ได้ตัวนี้คือตัวใหญ่นะ น่าจะไม่ได้นะครับ ได้ โอ้โห เยอะตัวใหญ่นะครับ แต่ว่าเล่ไม่เห็นนะมันยังรูเดียวนะครับ ตายไหม เฮ้ย เหมือนตายเลย เตะเลย ลองเตะดูนะครับว่าตายไหม ตายไหมวะ ห้างมาดุกดิกเลย อ๋อเป็น ก้าวไปก่อน <laughs> ออกมาใจเลย เป็นนะครับ กระต่ายนี่เสียดายเลยนะครับตัวนี้ โอเคให้มันก้าวไปอยู่ในลั่นก่อน ตัวใหญ่นะ ไม่ได้นะครับ ยังมีเยื่ออยู่เลยนะผมใส่เยื่อปลานิลต้มนะครับ ผมเอาปลานิลไปต้มนะ ก็เยื่อปลานิลต้มนะครับปลาไหลก้าวกระบอกนั่นดีที่สุดแล้วนะ พอผมเคยจ่ายปูจ่ายอ้อยนะครับมันก้าวเหมือนกันแต่ว่าก้าวไม่เยอะนะครับแปรปลานิลต้มนะ ก็เห็นหลายคนตามกันมาเยอะนะว่าผมจ่ายเยื่ออะไรนะครับก็ผมจ่ายเยื่อปลานิลต้มนะครับ ก็เป็นเยื่อที่ก้าวดีที่สุดแล้วนะครับที่ผมเคยดักมานะครับ โอเคมาดูรันกันต่อนะครับ กระบอกรันเรือ 3-4 ลูกแล้วนะ ได้ไหม ได้นะครับ นี่ไม่เห็น หาเห็นแล้ว ตัวใหญ่อยู่ จ่ายได้ตัวนี้ เรือลันจ้องกระบอกแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราได้ไปเตะปลาเลยกันแล้วนะ วันนี้ได้ไม่เยอะนะ แต่ก็ได้ตัวสวยๆอยู่นะครับ ได้ไหมกระบอกนี้ ไม่ได้ ดูรันกระบอกสุดท้ายกันนะว่าจะได้ไหมนะครับ ผมว่าหน้าไม่ได้ <laughs> วันนี้แห้วนะ ไม่ได้ โอเคก็เก็บกระบอกรัน กรอบตุกลูกแล้วนะ ได้กี่ตัววันนี้ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 14 15 ประมาณ15ตัวนะครับ ตัวก็ไม่ค่อยใหญ่มากนะ ตัวเล็กๆนะครับ โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวเรากลับบ้านไปเตะปลาไหลกันนะ ไปกลับบ้านไปเตะปลาไหลกันเลย ไป ก็ผมได้เตะปลาไหลเสร็จแล้วนะ ก็นี่นะครับปลาไหลทั้งหมดนะครับที่ได้วันนี้ ไม่มีปลาไหลตายนะ มีเป็นทั้งหมดเลยนะครับ ก็ได้ไม่เยอะนะ ก็ลองเอามาชั่งดูนะครับ ว่าจะได้กี่โลนะครับวันนี้ กี่โล 3 โล ก็หักน้ำหนักตั้ง 1 กิโล ได้ 2 โลนะครับ